ครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือเรื่องตัวอย่างผู้ป่วยที่น่าสนใจนะครับอีกกรณีหนึ่ง เป็นผู้หญิงไทยโสดอายุ ยี่สิบเก้า ปีมาโรงพยาบาลด้วยเรื่องปวดศีรษะมาเดือนกว่าแล้ว ปวดทุกวัน พักหลังปวดมากขึ้นเรื่อยๆไม่อาเจียนไม่มีตามัวไม่เดินเซหรือชน หูได้ยินปกติไม่มีแขนขาอ่อนแรง นะครับ หนึ่งถึงสองวันก่อน ปวดหัวมากขึ้น ปวดรุนแรงขึ้นแต่ยังทำงานได้อยู่ไม่อาเจียน นะครับไม่มีแขนขาอ่อนแรงอย่างที่ว่า กินยาไม่ดีขึ้นจึงมาโรงพยาบาล นะครับ ไม่เคย ไม่เคยปวดศีรษะมาก่อนในอดีตนะครับ เพิ่งมาปวดเดือนกว่าๆนี่เอง นะครับแล้วก็ไม่เคยบาดเจ็บที่ศีรษะอะไรมาก่อนเลย ตัวร่างกายแรกรับก็ปกติดีทุกอย่าง ระบบประสาทอะไรก็ยังปกติอยู่ ไม่มีไข้นะครับความดันชีพจรการหายใจอะไรก็ปกติดี เนื่องจากปวดศีรษะเรื้อรัง นะครับ ก็นึกถึงโรคอะไรบ้างล่ะนะครับความเครียด กล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ศีรษะอักเสบอะไรพวกนี้หรือว่าออฟฟิศซินโดรม หรือว่าโรคไมเกรนหรือว่าความดันในกะโหลกขึ้นสูง หรือว่ามีก้อนในสมองหรือว่าเส้นเลือดขอดในสมองหรือว่าเส้นเลือดดำอุดตันในสมองอะไรพวกนี้ หรือว่าอาจจะเป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบสมองอักเสบอะไรพวกนี้ นะครับ แยกไม่ออก จึงตัดสินใจ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ดู นะครับ ซี ที สแกน เพราะว่ามีเส้นเลือดดำอุดตันบริเวณไซนัสในสมอง คือไซนัสในสมองมันจะเป็นทางเดินของเลือดดำ ที่ drain จากสมอง เข้าสู่ หลอดเลือดดำข้างนอกแล้วก็เข้าสู่หัวใจอะไรพวกนี้ นะครับ ตรงหลอดเลือดดำตรงนี้ซึ่งมันอยู่ บริเวณผิวสมองกับ กะโหลกเลย นะครับเรียกไซนัส มันมีการอุดตัน นะครับเพราะมันมีการอุดตันและมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างล่ะ แค่นี้กินยาคุม มาห้าหกเดือนแล้วก็ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงได้อย่างหนึ่ง แต่ว่ายังไม่ชัวร์นะครับ ไม่มีโรคประจำตัวไม่มีพันธุกรรมในครอบครัวอะไรพวกนี้ นะครับ แล้วก็เจาะเลือดหา ปัจจัยเสี่ยงอย่างอื่นเขาเรียกโปรตีน C โปรตีน S อะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดหรือว่าแอนติทรอมบินสามอะไรพวกนี้เพราะว่าปกติหมด นะครับ ดูโรคพุ่มพวงก็ไม่มีโรคภูมิแพ้ตัวเองอื่นๆก็ไม่เจอนะครับ ก็ถือว่าปกติยังไม่เจออะไรมีปัจจัยเสี่ยงอย่างเดียวคือยาคุมกำเนิดเท่านั้น นะครับ แล้วก็การที่มีลิ่มเลือดอุดตันเนี่ยในเส้นเลือดดำในสมองเนี่ย นะครับ มีแทรกซ้อนอะไรบ้างล่ะ หลอดเลือด ทำให้พอเส้นเลือดดำอุดตันทำให้ อาจจะหลุดลิ่มเลือดอาจจะหลุดไปอุดขั้วปอดก็ได้ หรือว่ามีเส้นเลือดดำที่ขั้วปอด คือไปอุดเส้นเลือดหลอดหลอดเลือดดำที่ขั้วปอดหรือว่าหลอดเลือดดำที่ไปสู่ปอดอะไรพวกนี้ทำให้เสียชีวิตได้ กระทันหัน นะครับ อาจจะทำให้ปวดศีรษะเรื้อรังอะไรพวกนี้สมองขาดเลือดอะไรได้ นะครับ แค่นี้หลังจากแอดมิดเราก็ให้ยาละลายลิ่มเลือดเป็นฟอร์มฉีดหรือว่า low molecular weight heparin อะไรพวกนี้ ฉีดใต้ผิวหนัง แล้วคู่กับให้กินวาฟารินหรือว่ายาละลายลิ่มเลือดฟอร์มกินไปเรื่อยๆจน อ่า ไอ เอ็น อาร์ หรือว่าการแข็งตัวของเลือดอยู่ในระดับยาที่เขาเรียกว่า สองถึงสาม อะไรพวกนี้ ไอ เอ็น อาร์ สองถึงสาม ระดับยาของวาฟารินได้ที่แล้ว เราก็หยุดยาฉีด แล้วก็ให้กินวาฟารินต่อไป ผู้ป่วยก็มีอาการดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ มาตามนัดก็หายปวดหัวแล้ว สบายดีทำงานอะไรได้ปกติแล้ว แต่ก็ต้องรับประทานยา ละลายลิ่มเลือดไปเรื่อยๆแล้วก็ control ระดับยาเขาเรียกว่า ไอ เอ็น อาร์ ให้อยู่ระดับ สองถึงสาม นะครับ ก็ ตอนนี้ก็สบายดีแล้ว นะครับสาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ